นี่8 โมงเช้าแล้วนะครับ ตื่นได้แล้วนะ
อืม
เฮ้ย ตื่นสักทีสิ ทำไมล่ะ เมื่อคืนก็นอนเร็วอยู่นี่นา เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก
ขออีก2 นาทีนะ
ไม่ได้ ต้องตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมทำกับข้าวไว้ให้แล้ว
อืม
เดี๋ยวก็เย็นหมดหรอก
กินก่อนเลย
หึ หรือว่าจะไม่กินฮะ
ไม่กินก็ได้กินหมดก่อนเลย
นับ1 ถึง3นะ หนึ่ง สอง สาม จะลุกไม่ลุก
ไม่อะ
ไม่งั้นไม่ต้องกินข้าว ไม่ได้
ไม่
นี่ จะต้องให้ผมปลุกไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ต้องปลุกแล้วไปกินข้าวเถอะ
ตื่นเถอะครับ นี่รถตำรวจมาแล้วนะ
ไม่เชื่อหรอก
หลอกไม่ได้สินะเนี่ย
ขออีกแป๊บหนึ่ง
ตื่นตื่นตื่น
ไม่เอาขออีกแป๊บเดียวนะ
ถ้าไม่ตื่นแล้วก็ ผมจะหอมแก้มนะ
ถ้ากล้าก็เชิญสิ
ได้ ไม่กลัวใช่ไหม
อืม
นี่นะ เออ นายทำอะไรของนายเนี่ย ก็ไม่ตื่นเองนี่นา ก็ช่วยไม่ได้นะ
ตื่นแล้วนะ
เอาล่ะ ทีนี้ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย กินข้าวเดี๋ยวจะได้ไปโรงเรียน
ครับครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
รู้แล้วนะครับ
อืมก็รักนี่นะ
พอแล้ว ไปอาบน้ำผมรู้แล้ว
แต่ดุอย่างนี้
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย